สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเก้าโมงเช้านะฮะของวันที่สิบเก้าวันอังคารที่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะทุกคนนะ ก็ พรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะฮะอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะทุกคน วันนี้นะฮะทุกคนดูท้องฟ้าแบบ โปร่งใสแดดดีมากเลยว่าจะไปเก็บหาเก็บอะไรมาซักซะหน่อยหนึ่ง หาเก็บอะไรออกมาตากซะหน่อยหนึ่งแดดดีมากเลยนะฮะทุกคน เนี่ยท้องฟ้าที่เชียงใหม่นะฮะตอนนี้ตอนเก้าโมงนะฮะ วันนี้งานในสวนก็มีหลายอย่างหลายสิ่งนะฮะ ที่แบบ ต้องทำนะครับแล้วก็มีน้องๆมาช่วยทำ เยอะแยะเลยนะฮะ มีน้องๆมาช่วยทำเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทีมช่างก็มานะฮะ ทีมช่างก็มาแล้วก็ทีมสวนอะไรอย่างเงี้ยก็มานะฮะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ เอ้าย้ายเหรอเก๋
ค่ะก็คุณเหลือให้เอาตรงนี้ออก
อ๋อตรงนี้ออกหมดเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปถามก่อน ว่าตรง
อ๋อน่าจะย้ายอะตรงเนี้ย
ค่ะ แกสั่งสั่งมานะเกดแป๊บเดียวเกดลืมนะคุณโอ
อืม
สมองทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้อ่ะ
ต้องต้องกิน ต้องกินปลาเยอะๆเนี่ยนะฮะน้องน้องเขามาช่วยงานนะครับ
เขากินบ้านนะ เหมือนจะรู้เรื่องอะแต่แป๊บเดียวลืมเนี่ย
<laughs> ต้องกินปลาเยอะๆเก๋ จะได้จำดี <laughs> นี่นะครับก็ พวกเลมอนอะไรเขาก็แบบยังยังไม่ได้ย้ายยังไม่ได้อะไรนะฮะก็คือ ส่วนหนึ่งก็เอาไปแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็ยังออกดอกออกผล นะครับ ยังดกยังอะไรเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเขาแบบโดนโดนฝนนะฮะ โดนฝนแล้วก็โดน อ่า โดนแดดมันก็งอกงามนะฮะเหมือนต้นซิลเวอร์เนี่ย ต้นซิลเวอร์สวนสไตล์ยุโรปนะฮะ ตอนนี้ข้างบ้านเขาข้างบ้านอีกที่หนึ่งนะฮะเขาก็แบบ ทำการ สร้างอะไรอยู่ นะครับ ตอนนี้น้องๆก็คือมาทำตรงนี้ให้มันเสร็จนะฮะก็คือในส่วนของ อ่า ข้างบ้านนะครับ จะทำให้มันกลมกลืนกับสวนนะฮะ ทำห้องน้ำนะฮะ อืมทุกคนดูดอกไม้แต่ผมว่ามันจะโรยเลยเนี่ยจับปุ๊บโรยปั๊บเลยนั่นไง นะฮะ จับปุ๊บโรยปั๊บเลย นี่นะก็คือ ก็พอได้เดินเล่นนะครับทุกคนนะฮะบรรยากาศเขียวๆก็พอได้เดินเล่นพอได้แบบ อ่าดูนกดูไม้ นะฮะเนี่ยเครื่องบินก็มีให้ดูอย่าว่าแต่นกไม้เลยนะฮะ เครื่องบินก็มีให้ดูแล้วแบบ ไอ้นี่ด้วยนะฮะ เป็นรูทสายการบินนะฮะ เป็นรูทสายการบินนะฮะแถวเนี้ย เนี่ยเลมอนก็คืออีกส่วนหนึ่งก็รอมารับนะฮะ เนี่ยนางนี้ก็กำลัง นางนี้ก็กำลังไอ้นี่หานก หาเหยื่อ นะฮะและเนี่ยครับทุกคนก็คือเป็นบรรยากาศสวนนะฮะก็ที่ อัปเดตอัปเดตให้เห็นทุกวันนะฮะมันยังระเกะระกะอยู่นะฮะบางทีก็ อาจจะยังแบบไม่เข้ารูปเข้ารอยนะฮะไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามรักษาแบบ ต้นไม้ให้มันอยู่ไว้ให้เข้ากับสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นคนรักต้นไม้ <laughs> พยายามรักษาสิ่งปลูกสร้างให้เข้ากับต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้ให้เข้ากับสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ต้องออกแบบสิ่งปลูกสร้างให้เข้ากับต้นไม้นะที่เนี้ยนะฮะ อืม นี่นะทุกคนก็มาถ่ายเห็นตอนเช้าๆนะฮะทุกคน ถ่ายให้เห็นตอนเช้าๆแล้วก็จะได้ดูอะไรเขียวๆสบายๆตาด้วยกันนะฮะบรรยากาศของเชียงใหม่ช่วงเช้าๆนะครับเมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบอากาศเย็นๆอ่ะแบบ น่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานะผมดูในที่เขาคุยกัน อืมน่าจะยี่สิบสององศายี่สิบสามองศาก็คือน่าจะเป็นแบบช่วงปลายๆฝนแล้วแหละ เนี่ยมันก็สิงหากันยาตุลาเนาะ น่าจะเป็นช่วงแบบ เข้าไปปลายฝนแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละผมว่า นะฮะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานหน้าจอละ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ๋อตอนนี้หลังคามุงไม่เสร็จ